สวัสดีค่ะ บรรดาภรรยาทั้งหลาย ขอพวกเราตั้งอารมณ์ให้มั่นคง อธิษฐานต่อองค์พระบิดาเจ้า ในท่าทีของสามี ขอขอบพระคุณในการแบ่งปันคำอธิษฐานนี้จากคุณสตรอมีโอมาเดียน พลังอธิษฐานของภรรยา บทที่ 20 อธิษฐานเผื่อท่าทีของสามี ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเติม เอ่ยชื่อสามีของท่าน ด้วยความรักและสันติสุขของพระองค์ ในวันนี้ขอให้เขามีความสงบสันติสุขและรู้สึกมั่นคงดี เพราะเขาไม่ได้ถูกควบคุมด้วยเนื้อหนัง แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมดูแลชีวิตของเขา โปรดให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ในบ้านด้วยใจที่สะอาด และดีพร้อมจำเพาะพระองค์ สดุดี 101 ข้อ 2 ขอทรงส่องสว่างแสงแห่งพระวิญญาณของพระองค์ลงเหนือเขา และเติมเขาด้วยความรักของพระองค์ ลูกทูลขอให้เขาเป็นคนมีใจกรุณา และอดทน อย่าได้เป็นคนเห็นแก่ตัว หรือถูกยั่วโทสะง่ายๆ โปรดให้เขาอดทนในทุกสิ่ง เชื่อในสิ่งดี มีความหวังและอดกลั้นได้กับทุกสิ่ง 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 7 ขอทรงช่วยให้เขาพ้นจากความโกรธ ความว้าวุ่น กระวนกระวาย กังวล ทุรนทุรายภายในใจ การต่อสู้ และความกดดัน ขออย่าให้จิตวิญญาณของเขาแตกสลายเพราะความเศร้าโศก สุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 13 แต่ให้เขาชื่นชมและมีจิตใจเบิกบานอยู่เสมอ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 15 โปรดประทานวิญญาณจิตแห่งความเปรมปรีแก่เขา และปกป้องเขาไว้จากการเป็นคนขี้บ่น ขี้หงุดหงิด ขอทรงช่วยเขาที่จะไม่กระวนกระวายในสิ่งใดๆ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง เพื่อที่เขาจะได้รับสันติสุขที่เหนือความเข้าใจทั้งสิ้น ขอให้เขามาถึงจุดที่จะพูดได้ว่า ข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงความขัดสน เพราะข้าพเจ้าเรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 11 ลูกขอพูดกับสามีของลูกในวันนี้ว่า ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ท่าน และพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระเจ้าทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาแก่ท่าน ขอพระเจ้าทรงเงยพระพักตร์ของพระองค์เหนือท่าน และประทานสวัสดิภาพแก่ท่าน กันดารวิถีบทที่ 6 ข้อ 24 ถึง 26 ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์ เอเมน อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน กับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้า ซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 และ 7 จงละทิ้งการกบฏทั้งสิ้น ซึ่งเจ้าได้กบฏต่อเรา จงทำตัวให้มีจิตใจใหม่และวิญญาณใหม่ เอเสเคียลบทที่ 18 ข้อ 31 คนที่ปราศจากการปกครองตนเอง ก็เหมือนเมืองที่ปรักหักพังและไม่มีกำแพง สุภาษิตบทที่ 25 ข้อ 28 แม้ข้าพเจ้าจะเผยพระวจนะได้ และเข้าใจในความล้ำลึกทั้งปวง และมีความรู้ทั้งสิ้น และมีความเชื่อมากยิ่งที่สุด พอจะยกภูเขาไปได้ แต่ไม่มีความรัก ข้าพเจ้าก็ไม่มีค่าอะไรเลย 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 2 จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนา และเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญ จงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ สดุดี 100 ข้อ 4 ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร และประทานพละกำลังที่เข้มแข็ง และหัวใจแห่งความชื่นชมยินดีอยู่เสมอในคู่ชีวิตสมรสของท่าน